สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็กลับมาเรียนวิทยาศาสตร์ กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมอีกแล้วค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ เราเปลี่ยนมาเจอกันในวันจันทร์นั่นเองค่ะ นักเรียนไม่ต้องงงนะคะ ต่อไปนี้นักเรียนจะเจอกับคุณครูกุ๊กไก่ในทุกๆวันจันทร์นั่นเองค่ะ นักเรียนค่ะวันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ค่ะ เรื่องแหล่งและพลังงานและไฟฟ้าค่ะขอโทษค่ะ แหล่งพลังงานและไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ คุณครูกุ๊กไก่จะขอเฉลยนะคะ แบบทดสอบท้ายบทในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ก่อนนะคะ เรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุที่คุณครูติ๊กนะคะ ได้ให้นักเรียนทำไปในคลิปที่แล้วค่ะ นักเรียนคะนักเรียนได้ทำกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เราก็มาทำไปพร้อมๆกันเลย แต่ถ้านักเรียนคนไหนทำแล้ว คุณครูกุ๊กไก่ขอตบมือให้ค่ะ นักเรียนเก่งมาก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองดีเยี่ยมเลยค่ะ นักเรียนคะถ้าใครผิดนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจค่ะนะคะ เรายังมีโอกาสถูกในข้อต่อไปนะคะ อีกหลายข้อค่ะ และถ้าใครผิดนักเรียนก็ลบค่ะ แล้วก็กาข้อที่ถูกลงไปนะคะ นักเรียนจะได้เก็บไว้อ่านได้ค่ะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะนะคะ แรงข้อใดทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ แรงข้อใดทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ 1. การแกว่งชิงช้า 2. การก่อกองทราย 3. การปั้นดินน้ำมัน 4. การดัดลวดโครงดอกไม้นะคะ เด็กๆขาแรงข้อใดทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่คะข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 หรือว่าข้อ 4 นักเรียนว่าข้อไหนคะ เก่งมาก นักเรียนตอบข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็ค่ะฝนให้เต็มช่องแบบนี้เลยค่ะนะคะ การแกว่งชิงช้านะคะ คือการทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 นะคะ เป็นการออกแรงที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ ไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ ข้อใดทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากวัตถุที่ทำไมคะ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่ง ฟังดีๆนะคะ ข้อใดเป็นการอะไรคะ ข้อใดทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่จากที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นหยุดนิ่งค่ะ เรามาดูกันค่ะ 1. เด็กหญิง A ออกแรงเตะตะกร้อส่งให้เพื่อนนะคะ 2. เด็กหญิง B ออกแรงลากโต๊ะจากมุมห้อง 3. เด็กชาย C ออกแรงรับลูกฟุตบอลที่เพื่อนเตะมานะคะ 4. เด็กชายดีค่ะออกแรงตีลูกวอลเลย์บอลข้ามตะข่ายเพื่อส่งให้เพื่อนนักเรียนคะนักเรียนตอบข้อไหนคะที่ทำให้วัตถุที่ทำไมคะกำลังเคลื่อนที่หยุดนิ่งก็ต้องเป็นข้อที่3นั่นเองค่ะเด็กชายซีออกแรงรับลูกฟุตบอลที่เพื่อนเตะมานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่2กันขอโทษค่ะข้อที่3กันต่อเลยค่ะ นักเรียนค่ะข้อที่3ก็ยังอยู่ในหน้าที่113นะคะให้นักเรียนค่ะดูนะคะจากภาพข้อใดเป็นผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ จากภาพข้อใดเป็นผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ 1. แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วเคลื่อนที่เร็วขึ้น 2. แรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วหยุดนิ่ง 3. แรงทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่ 4. แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างเขาถามว่าจากภาพข้อใดเป็นผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุคือลูกบาสอยู่นิ่งใช่ไหมคะแต่เขาทำไมคะเกิดการชูลูกบาสก็ทำให้ลูกบาสที่ทำไมคะอยู่นิ่งนั้นเกิดการเคลื่อนที่ก็ตอบข้อที่3นั่นเองค่ะแรงทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเกิดการเคลื่อนที่ค่ะต่อมาข้อที่4ค่ะข้อใดเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะดูดีๆนะคะเขาบอกว่าข้อใดเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ 1. การเปิดหน้าต่าง 2. การเตะลูกฟุตบอล 3. การยกกระเป๋านักเรียน 4. การที่แม่เหล็กผลักระหว่างแม่เหล็กค่ะนะคะข้อไหนคะเด็กๆก็ต้องเป็นข้อที่4นั่นเองค่ะการที่แม่เหล็กผลักระหว่างแม่เหล็กค่ะอันนี้เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะส่วนข้อที่1การปิดหน้าต่างขอโทษค่ะการเปิดหน้าต่างการเตะลูกฟุตบอลการยกกระเป๋านักเรียนเป็นแรงสัมผัสทั้งหมดค่ะ เรามาดูข้อที่5ค่ะอยู่ในหน้าที่114กันเลยค่ะนะคะข้อที่5โจทย์ถามว่าข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้องข้อใดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ถูกต้อง 1 ค่ะถีบจักรยานแรงไม่สัมผัสใช่ไหม นะคะ 2 มะม่วงค่ะร่วงจากต้นไม้เป็นแรงสัมผัสใช่ไหม 3 ก่อกองทรายแรงไม่สัมผัสใช่ไหมคะ 4 เตะลูกฟุตบอลแรงสัมผัสค่ะนะคะเรามาวิเคราะห์ทีละข้อนะเด็กๆข้อที่ 1 ถีบจักรยานแรงไม่สัมผัสข้อนี้ผิดค่ะการถีบจักรยานคือแรงสัมผัสค่ะคือการที่เราใช้เท้าค่ะสัมผัสกับจักรยานทำให้จักรยานนั้นเกิดการเคลื่อนที่ส่วนมะม่วงร่วงจากต้นไม้เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะนะคะ 3 ก่อกองทรายก็เป็นแรงสัมผัสค่ะต่อมา 4 เตะลูกฟุตบอลค่ะเตะลูกฟุตบอลก็คือแรงสัมผัสข้อนี้ถูกต้องค่ะตอบข้อที่ 4 กันเลยค่ะต่อมาข้อที่ 6 วัตถุในข้อใดที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ข้อที่ 6 นะคะวัตถุในข้อใดที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ 1. ยางลบกระดาษ 2. เข็มเย็บผ้าตะปู 3. ลูกกุญแจเข็มขัด 4. ลวดเสียบกระดาษนะคะเข็มเย็บผ้านะคะตอบข้อไหนคะเด็กๆข้อที่ 6 ตอบข้อก็ต้องเป็นข้อที่ 1 ยางลบกระดาษใช่ไหมคะเป็นแรงที่อะไรขอโทษค่ะเป็นวัตถุที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะต่อมาข้อที่ 7เขาถามขอโทษค่ะข้อนี้นะคะข้อที่ 6 ตอบข้อ 1 ค่ะนักเรียนก็ฝนลงไประบายลงไปให้เต็มช่องได้เลยค่ะนะคะต่อมาข้อที่ 7 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสมบัติของแม่เหล็กข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับสมบัติของแม่เหล็กเรามาดูกันค่ะ 1. ดึงดูดวัตถุได้ทุกชนิด 2. ดึงดูดสารแม่เหล็กได้ 3. ขั้วต่างกันจะผลักกัน 4. ขั้วชนิดเดียวกันจะดึงดูดกันค่ะข้อใดถูกต้องคะก็คือดึงดูดสารแม่เหล็กได้นั่นเองค่ะข้อที่ 7 ก็ตอบข้อที่ 2 ค่ะนะคะเรามาดูข้อที่ 8 กันค่ะ ตารางเขาให้ดูตารางนะคะผลที่เกิดขึ้นจากการนำแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุบางชนิดค่ะเราดูที่ตารางค่ะ A นะคะอันนี้คือดึงดูดกับไม่ดึงดูดคือแม่เหล็กเข้าใกล้วัตถุค่ะ A ดึงดูด B ไม่ดึงดูด C ดึงดูดแล้วเขาถามว่าวัตถุ B ตรงข้ามกับวัตถุในข้อใดนะคะวัตถุ B ตรงข้ามกับวัตถุในข้อใดนะคะลวดเย็บกระดาษนะคะ 1 ลวดเย็บกระดาษ 2 เข็มเย็บผ้า 3 กรรไกร 4 เส้นด้าย นักเรียนดูนะคะ A ดึงดูด C ดึงดูดก็ต้องเป็นวัตถุที่มี สารแม่เหล็กใช่ไหมคะลวดเย็บกระดาษก็มีสารแม่เหล็กเข็มเย็บผ้าก็มีสารแม่เหล็กกรรไกรตรงที่เป็นปากกรรไกรที่ไว้ตัดค่ะก็ทำมาจากนะคะก็มีสารแม่เหล็กส่วนเส้นด้ายข้อที่4นี้ค่ะไม่มีสารแม่เหล็กก็แสดงว่าวัตถุ B นะคะตรงกับวัตถุนะคะวัตถุ B ก็คือเส้นด้ายค่ะ ไม่ดึงดูดนั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะเรายังอยู่ในหน้า114นะคะเรามาดูข้อที่9ค่ะนะคะจากภาพถ้าแบ่งแท่งแม่เหล็ก1แท่งเป็น3ส่วนขั้วแม่เหล็กจะอยู่บริเวณส่วนใดของแท่งแม่เหล็กนักเรียนดูนะคะอันนี้คือแท่งแม่เหล็ก1แท่งค่ะเราแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้มีส่วน A ส่วน B และส่วน C เขาบอกว่าเขาต้องการทราบว่าส่วนใดของแท่งแม่เหล็กอะค่ะอยู่ที่บริเวณส่วนใดฟังดีๆนะคะจากภาพแบ่งแท่งแม่เหล็ก1แท่งเป็น3ส่วนขั้วแม่เหล็กจะอยู่บริเวณส่วนใดของแท่งแม่เหล็กค่ะก็อยู่ส่วนไหนคะ A 1 A และ B 2 B และ C 3 A และ C 4 เฉพาะ B ค่ะขั้วแม่เหล็กก็ต้องอยู่บริเวณส่วนที่เป็น A และ C นั่นเองค่ะตอบข้อที่3กันเลยค่ะนักเรียนขาผ่านกันมาแล้วนะคะ9ข้อเหลืออีก1ข้อค่ะเขาบอกว่านะคะเมื่อนำแท่งแม่เหล็ก2แท่งมาวางใกล้กันนะคะจะได้ผลดังภาพข้อใดถูกต้องคะนะคะข้อใดกล่าวถูกต้อง A และ B เป็นขั้วใต้นะคะ C และ D เป็นขั้วใต้ A และ C เป็นขั้วเหนือนะคะและข้อ4ค่ะ B และ C เป็นขั้วเหนือนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะตอบข้อที่3นั่นเองค่ะนะคะเนื่องจากแม่เหล็ก2แท่งค่ะเกิดการดูดกันค่ะนะคะขั้ว B และขั้ว C นะคะจึงเป็นขั้วต่างชนิดกันค่ะดังนั้นขั้ว A และขั้ว C จึงเป็นขั้วชนิดเดียวกันอาจนะคะเป็นขั้วเหนือทั้งคู่หรือขั้วใต้ทั้งคู่ค่ะนักเรียนค่ะคุณครูไก่ก็เฉลยนะคะมาครบแล้ว10ข้อเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนนะคะเรื่องแหล่งพลังงานและไฟฟ้ากันต่อเลยค่ะ นักเรียนค่ะเรามาดูกันนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่6นะคะแหล่งพลังงานและไฟฟ้าค่ะนะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็จะมีการเปลี่ยนพลังงานประโยชน์อันตรายและการรู้จักใช้ไฟฟ้า การทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยค่ะ เด็กๆค่ะเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ การเปลี่ยนพลังงาน พลังงานหมายถึงความสามารถในการทำงาน เช่น การหันหมุนได้ด้วยพลังงานลม หรือการต้มน้ำนะคะ หากพลังงานความร้อนสูง จะทำให้น้ำเดือดเร็วขึ้นค่ะ พลังงานจึงเป็นความสามารถในการทำงานที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงได้ พลังงานบนโลกมีหลายรูปแบบค่ะ เช่น พลังงานกล พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง พลังงานเสียง พลังงานเคมี และพลังงานความร้อนค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ กังหันลมนะคะ เขาจะหมุนได้ เขาต้องใช้พลังงานลมค่ะ พอมีลมมากระทบกับกังหันนะคะ กังหันนี่ก็จะหมุนหมุนหมุนค่ะนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานลมนั่นเองค่ะ มาแผงเซลล์สุริยะนะคะ ก็คือพลังงานความร้อนนั่นเองค่ะ เรานะคะรับพลังงานความร้อนมาจากแสงของอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ เป็นแหล่งพลังงานของโลกนะคะ พลังงานดวงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆนะคะ เช่น เปลี่ยนเป็นพลังงานเคมี โดยเริ่มจากการสร้างอาหารของพืช สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ จึงต้องกินพืชหรือกินสัตว์ด้วยกันเพื่อให้ได้พลังงานเคมีที่อยู่ในอาหารไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ เมื่อพืชและสัตว์ตายลงนะคะ พลังงานเคมีจะสะสมอยู่ในซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยผุพังทับถมกันเป็นเวลานานหลายล้านปีเลยค่ะ เป็นถ่านหินน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์นะคะนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้า การคมนาคมขนส่งนั่นเองค่ะ แหล่งพลังงานนะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวัน ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลก เนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อน เป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยค่ะ เพราะให้พลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่นเดียวกับพลังงานลมและพลังงานน้ำ นอกจากนี้นะคะยังมีพลังงานอีกประเภทหนึ่งค่ะคือพลังงานที่มีจำกัดหรือพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปค่ะเช่นน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะเมื่อเรานำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงค่ะจะให้พลังงานความร้อนนะคะและพลังงานแสงเราเรียกเชื้อเพลิงเหล่านี้ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะหรือเชื้อเพลิงจากเชื้อเพลิงซาก ขอโทษค่ะเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ค่ะ พืชนะคะให้พลังงานแสงนะคะจากดวงอาทิตย์ใช้ขอโทษค่ะพืชใช้พลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ในการสร้างอาหารนั่นเองค่ะ แท่นขุดเจาะน้ำมันและแก๊สธรรมชาติกลางอ่าวไทยค่ะนักเรียนคะหลักถ้าใครนะคะสนใจนะคะจะไปอยู่ตรงนี้นะคะนักเรียนต้องเรียนเกี่ยวกับปิโตรเลียมเคมีนะลูกเราจะได้ไปอยู่ที่แท่นขุดเจาะน้ำมันค่ะและแก๊สธรรมชาติที่อ่าวไทยเลยค่ะ ต่อมาค่ะการนำพลังงานต่างๆมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของมนุษย์จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนรูปพลังงานให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการใช้นะคะประโยชน์ของมนุษย์ด้วยค่ะ นักเรียนค่ะคุณครูกุ๊กไก่จะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะแหล่งพลังงานเป็นสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของโลกเนื่องจากเป็นแหล่งพลังงานและพลังงานความร้อนที่เป็นพลังงานหมุนเวียนค่ะเพราะให้พลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เช่นเดียวกับพลังงานลมพลังงานน้ำส่วนต่อมาค่ะแหล่งพลังงานที่มีจำกัดหรือแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปก็เช่นน้ำมันและแก๊สธรรมชาติเมื่อนำมาใช้นะคะเป็นเชื้อเพลิงจะให้พลังงานความร้อนนะคะและพลังงานแสงเราเรียกเชื้อเพลิงเหล่านี้ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะหรือเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ค่ะนักเรียนค่ะในคลิปนี้คุณครูกุ๊กไก่ต้องขอขอบคุณนักเรียนมากๆเลยค่ะที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย